ปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามเร่งช่วยเหลือเกษตรกรหลังพบโรคระบาดในกระบือในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ นายนพดลพินิจปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าจังหวัดมหาสารคามค่ะพบโรคระบาดสัตว์ชนิดเฮโมรายิกเซปติซีเมียในกระบือในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามจำนวน สาม จุดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยจุดที่ หนึ่ง บ้านหนองยาปร่อง หมู่ที่ สี่ ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ พบกระบือของเกษตรกรหนึ่งราย เป็นกระบือป่วย หนึ่ง ตัว ตาย ห้า ตัว จากจำนวนกระบือในฝูง เจ็ด ตัว จุดที่ สอง ที่บ้านบ่อทอง หมู่ที่ สิบ ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง พบกระบือของเกษตรกรหนึ่งราย เป็นกระบือป่วย หนึ่ง ตัว ตาย สิบเก้า ตัว จากกระบือในฝูง สามสิบ ตัว จุดที่ สาม บ้านหนองผง หมู่ที่ แปด ตำบลดงยาง อำเภอนาดูน พบสัตว์ของเกษตรกรหนึ่งราย เป็นโคป่วย หนึ่ง ตัว กระบือตาย หนึ่ง ตัว จากจำนวนสัตว์ในฝูงโค เก้า ตัว กระบือ หก ตัว ทั้งนี้ยอดรวม สาม จุด ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบสัตว์ป่วยรวม สาม ตัว กระบือ สอง ตัว โค หนึ่ง ตัว รวมกระบือตาย ยี่สิบห้า ตัว จากการสอบสวนโรคพบว่าสัตว์กลุ่มดังกล่าวไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโรคคอบวม ประกอบกับสภาพอากาศแปรปรวนทำให้สัตว์เครียดจึงทำให้สัตว์เกิดโรคได้ ทั้งนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวในพื้นที่เกิดโรค และดำเนินการฉีดวัคซีนรัศมี ห้า กิโลเมตร ครอบคลุม ห้า อำเภอ หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน สิบเอ็ด ตำบลจำนวนโค สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ตัว กระบือ หนึ่งพันสามสิบสอง ตัว รวม ห้าพันสิบแปด ตัว พร้อมตั้งจุดควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์ และการทำลายเชื้อโรค และประสานขอความร่วมมือเจ้าของตลาดนัดค้าสัตว์ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามทั้ง ห้า แห่ง ได้แก่ตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอนาเชือก อำเภอวาปีปทุม อำเภอบรบือ และอำเภอโกสุมพิสัย ปิดตลาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้